สวัสดีครับ เมื่อเราต้องการสร้าง สาม ดี Animation ไปใช้บน GENESIS สามสิบสอง นะครับ โปรแกรมหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ TrueSpace เจ็ดจุดหก ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ฟรีนะครับ ตัวนี้สามารถสร้าง Object ขึ้นมา แล้วก็สามารถสร้างแม้กระทั่ง Animation พวกการ์ตูนอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ มันจะมีเครื่องมือพื้นฐานในการสร้าง Object นะครับ ให้เราสามารถ transform ด้วย Action Transform แบบต่างๆนะครับ ทีนี้ผมจะข้ามเรื่องการสร้าง Object ไป เราจะสร้าง Animation ขึ้นมาด้วยโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ จากนั้นค่อย Export เป็นรูปภาพแต่ละรูปแต่ละรูปแล้วค่อยเอาไปใช้ใน GENESIS สามสิบสอง นะครับ มีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือโปรแกรม Image Editor ที่รู้จักกันดีก็คือ The GIMP ซึ่งเป็น Open Source นะครับ วิธีการก็คือเราเปิดมาที่ตัว Timeline Animation Timeline โดยปกติ Toolbar นี้จะไม่มีอยู่นะครับ จะถูกซ่อนไว้เป็นจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆ เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้มันก็จะปรากฏขึ้นมา ให้เราคลิกลงไป มันจะปักหลักอยู่บน คลิกตรงขอบของ Toolbar นะครับ มันจะไม่หายไปอีกนะครับ จากนั้นเราคลิกเปิด Timeline ขึ้นมา ใน Timeline นี้นะครับ ถ้าเราเลือก Object ใดนะครับ มันจะโชว์ selection ตรง Object นั้นนะครับ เช่นผมเลือกตัวใบพัด ซึ่งจะทำให้มันหมุนนะครับ มันก็จะชื่อนี้เราสามารถ rename ได้นะครับ rename นะครับ จากนั้นผมตั้งชื่อเป็นแฟนก็แล้วกันนะครับ ตัวแฟนตัวนี้นะครับ เราต้องการที่จะให้มันหมุนนะครับ ผมก็ต้องลาก timeline มาที่ตำแหน่ง timeline ที่ต้องการก่อนนะครับลำดับที่ต้องการ จากนั้นก็คลิกปุ่ม เช่นตอนนี้ผมลากมาที่ตัว position หมายเลขห้านะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม record นะครับ ก็จะปรากฏตัวตัวแถบเนี่ยขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็หมุนหมุน Object ตรงนี้นะครับ โดยใช้ Object Info Object Info นี่อยู่ตรงไหนนะครับ Object Info นี่จะอยู่ที่ลูกศรตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป คลิกขวานะครับ คลิกขวาเข้าไป จากนั้นเราก็ทำการหมุนไปสัก เก้าสิบ องศาเป็นต้นนะครับ Record ไว้ จากนั้นก็ลากไปอีก ลากไทม์ไลน์ไปอีกที่ตำแหน่งที่ สิบ นะครับ จากนั้นก็ใส่เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ให้หมุนไปอีกนะครับ แล้วก็ Record ทีนี้ ลอง play ดูนะครับ กดปุ่ม play ดูจะเห็นว่ามันหมุนนะครับ เมื่อมันหมุนได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะปิดไทม์ไลน์ตัวนี้ไปได้ แล้วก็หมุนให้ได้องศารูปภาพตามที่เราต้องการ สมมติผมเอามาไว้ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็หมุนให้มันเอียงนิดนิดนะครับ นี่เราสามารถที่จะดูตรงแท็บ Workspace ได้ เพื่อที่จะดูเป็นภาพ ในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าจะกลับมา Edit Model จะเห็นว่ามันมีเงาและแสงนะครับ แสงและเงา ถ้ากลับมาที่โมเดลเพื่อ Edit ก็กลับมาที่แท็บ Model นะครับ จากนั้นก็ทำการพร้อมที่จะ render นะครับ ให้เลือก toolbar ตรงนี้นะครับ เป็น render to file นะครับ อันที่สอง เราจะ render ไปในรูปแบบของไฟล์ พี เอ็น จี ก็แล้วกัน มันมีความละเอียดดีหน่อยนะครับ โดยเลือกเป็น อันนี้คือขนาดขนาดของรูปภาพนะครับ เจ็ดสองศูนย์คูณสี่แปดศูนย์ นะครับ หรือจะเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาขนาดของ Windows ทีนี้เราจะ frame rate เราเท่าไหร่ต้องเราต้องการเท่าไหร่ เช่นต้องการ สามสิบ ก็ละเอียดหน่อย ถ้าต้องการ สิบห้า ก็หยาบหน่อย แต่ก็ใช้ทรัพยากรน้อยลงนะครับ จากนั้นก็ ตั้งชื่อไฟล์ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บ เช่นผมตั้งชื่อเป็น fan นะครับ จากนั้นก็ทำการ render เฟรมที่ศูนย์ถึงเฟรมที่สิบเก้า เอาทำไมไม่ถึง ผมเอาเฟรมที่ศูนย์ถึงเฟรมที่เก้าแล้วกันนะครับ ลองเข้าไปดูใหม่อีกทีก็ได้ cancel ไปก่อนนะครับ มันเฟรมที่ศูนย์ถึงเฟรมที่ มันเฟรมที่ศูนย์ถึงเฟรมที่สิบนะครับ ถ้าสิบเนี่ยมันจะครบรอบ เราไม่ให้มันครบรอบ ให้มันเหลือไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเวลาเริ่มต้นรูปใหม่ มันก็จะได้ครบลูปกันพอดีนะครับ มันจะได้ไม่สะดุด ผมก็ปิดตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ render เลือกเฟรมที่ศูนย์ถึงเฟรมที่เก้าครับ frame rate สามสิบก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ทำการเซฟเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า fan เลือก file type เป็นแบบ พี เอ็น จี โอเคครับ แล้วก็กดปุ่ม render จากนั้นก็ต้องรอสักพักนึงนะครับ เพราะมันต้องใช้เวลา render ตั้งชื่อเป็นไฟล์ fan นะครับ แล้วก็ render เขาจะถามว่าจะเอาความละเอียดของภาพเท่าไหร่นะครับ ผมเอา ยี่สิบสี่ บิตก็แล้วกัน ตอบโอเคนะครับ ก็จะ render ภาพไปเรื่อยๆ render ภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ไฟล์ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ผมเปิด The GIMP ขึ้นมาแล้วก็เลือกไฟล์ Open Open ไปยังรูปนะครับแฟน หรือว่าจะเลือกเป็นไฟล์เราเลือกเป็นไฟล์ไฟล์ Open as Layer นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดเลย กดปุ่มชิปค้างไว้แล้วก็เลือกไฟล์ตัวสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็ Open จะ Open ไฟล์ทั้งหมดนะครับ ได้มาเป็น layer นะครับ เป็น layer ทั้งหมดเลย จากนั้นเราก็ทำการ crop นะครับ เอาเฉพาะส่วนที่มันเคลื่อนไหว และมีแสงเงานะครับที่มันเคลื่อนไหว เช่นเอาเฉพาะตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือก image crop to selection นี้เลือก filter แล้วก็ animation playback แล้วลอง play ดูนะครับ animation ของเราก็จะหมุนตามที่เราต้องการ ทีนี้เราก็ทำการ save as นะครับ เป็นไฟล์ GIF โดยเลือกตรง select file type by extension นะครับ เลือกเป็นไฟล์ GIF image แล้วก็ save จากนั้นก็จะมีหน้าต่างให้เลือกเป็น save as animation นะครับ แล้วก็กดปุ่ม export อันนี้คือเวลาพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็กดปุ่ม save ไป จากนั้นก็จะได้ไฟล์ animation ของเรามาแล้ว ทีนี้เราเปิดไปที่ตัวตัว GraphWorX นะครับ จากนั้น import ไฟล์เข้ามา import รูปภาพที่เราต้องการนะครับ ผมเอารูปภาพใหญ่ที่จะทำพื้นหลังมารูปหนึ่งนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ import ภาพ animation ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ open ทีนี้ตอนที่ open นะครับ มันจะมีถามเลือกว่าตัวนี้จะควบคุมด้วย data tag อะไร ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มัน animate ตลอดก็ใส่หนึ่งเข้าไปก็ได้นะครับ ก็จะ animate ตลอด จากนั้น frame rate ต้องการเป็นเท่าไหร่ อันนี้เราปรับ frame rate ได้นะครับ เช่นเราต้องการให้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ ก็โอเคไป ทีนี้ก็เลื่อนมาให้ตรงนะครับ โอเคครับ จากนั้นลองรันดูนะครับ ก็จะได้ภาพแอนิเมชันทีนี้ถ้าต้องการควบคุมแอนิเมชันตัวนี้นะครับ สมมติผมควบคุมด้วยปุ่ม ผมก็เอาปุ่มมานะครับ ผมใช้ปุ่มลิงก์ไปยัง โอ พี ซี tag แล้วก็เอา โอ พี ซี tag นะครับมาใส่ไว้ในแอนิเมชันตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันสัมพันธ์กัน จากนั้นก็รัน ถ้า on button ตัวนี้มันก็จะหมุน ถ้า off มันก็จะหยุดนะครับ ถ้าต้องการให้มันหยุดณเฟรมปัจจุบันแล้วก็เข้าไปแก้ไขได้นะครับ current frame when off กดอีกที off ครับ